นี้เนี่ย เนื่องจากเหตุการณ์เกิดขึ้นมา1สัปดาห์แล้วนะคะ UNHCR ทำอะไรไปแล้วบ้างคะปุ่น
ค่ะคือจริงๆแต่วันแรกนะคะที่เกิดเรื่องเลยเนี่ยเราให้ความช่วยเหลือ เรียกว่าหลายฝ่ายมากนะคะ ตั้งแต่ทางรัฐบาลเนี่ยประกาศศูนย์พักพิงชั่วคราวนะคะทาง UNHCR ก็ได้ให้ส่งน้ำส่งอาหารส่งCRI ก็คือเหมือนเป็นพวกเรียกอะไรถุงยังชีพนะคะ ไปให้กับบุคคลเหล่านี้นะคะทุกสถานที่เลยเพราะว่าจริงๆศูนย์พักพิงเหล่านี้เนี่ยมีเกิดขึ้นทุกวันนะคะเนื่องจากว่าคนพลัดถิ่นเริ่มเยอะเริ่มเยอะขึ้นที่เคยเปิดไว้ก็ไม่พอรัฐบาลก็ต้องเปิดที่ใหม่เปิดที่ใหม่เพราะฉะนั้น เราก็คอยติดตามดูว่ามีที่ไหนที่เปิดอีกมีคนอยู่ที่ไหนบ้างที่ยังไม่ได้ไปอยู่ในศูนย์พักพิงพวกนี้เหล่านี้คือเราก็ตามทุกที่นะคะแล้วก็ให้ความช่วยเหลือon spot เลย รวมไปถึงการพูดคุยกับบุคคลพลัดถิ่นหรือว่าผู้ลี้ภัยโดยตรงนะคะว่าความต้องการส่วนตัวของเขาเนี่ยในแต่ละบ้านเนี่ยมีอะไรที่ยังขาดอีกแล้วก็อะไรที่เรายังพอช่วยเหลือได้แล้วก็ทำเต็มที่ค่ะ
ที่เราแจกจ่ายเกี่ยวกับอุปกรณ์ยังชีพเนี่ยมักจะอยู่ทางตอนใต้เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยได้เป็นเจอเหตุการณ์ถล่มก่อนที่อื่นใช่ไหมคะคือมีเบกามีเบรุตเมาท์เลบานอนแล้วก็แจกจ่ายไปแล้วเนี่ยประมาณ 7,900 ชุดนะคะซึ่งในอุปกรณ์ยังชีพเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างปุ่น
ก็ เป็น item ที่สำหรับ basic เขาเรียกอะไรอะbasic survival นะคะพี่พวก เสื้อยาอาหารเครื่องนุ่งห่มนะคะแล้วก็เมื่อกี้ลืมmention อีกอย่างก็คือ เขาเรียกอะไรนะฟูกใช่ไหมคะmattress พี่ ที่สำหรับเอาไว้สำหรับนอน
เสื่ อปูนอน
เสื่อ ใช่ค่ะก็เอาไว้สำหรับให้เขาได้ปูนอนนะคะในศูนย์พักพิง แล้วก็มีตะเกียงที่เป็นโซล่าอะไรพวกนี้ด้วยนะคะคือง่ายๆว่าเป็นอุปกรณ์พื้นฐานในการยังชีพให้ชีวิตได้อยู่รอดก็คืออุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยแจกให้กับทาง first responder แล้วก็ให้เขาไป เวลาไปตามจุดต่างๆเนี่ยก็คือง่ายๆว่าจุดเหล่านี้คือจุดเสี่ยงภัยทั้งนั้นนะคะเพราะว่ามันเป็นจุดที่มี air strike ลงก็ บริจาคสิ่งของเหล่านี้ให้กับบุคคลที่ต้องไปช่วย ให้ทันท่วงที เพื่อที่จะรักษาชีวิตให้กับผู้ประสบภัยค่ะ
ตรงนี้สำคัญมากเลยนะคะเพราะเชื่อว่าเรามีผู้บริจาคที่น่าจะ รับฟัง เหตุการณ์ในวันนี้ด้วยก็อยากจะยืนยันเลยว่าเงินบริจาคที่หลายๆท่านบริจาคแบบต่อเนื่องกับเรานะคะมีความสำคัญมากเพราะว่าถ้ามีเหตุการณ์ฉุกเฉินแบบนี้เนี่ยเราสามารถที่จะนำเงินไปใช้และช่วยชีวิตได้ทันทีนะคะ UNHCR เองในแง่ของเจ้าหน้าที่ของเราก็มีการเข้าไปประเมินแล้วก็พูดคุยกับผู้ลี้ภัยแล้วก็คือจริงๆในรอบนี้เราช่วยเหลือทั้งผู้ลี้ภัยที่ส่วนใหญ่เป็นชาวซีเรียใช่ไหมคะแล้วก็ประชาชนชาวเลบานอนด้วยที่เรียกว่าเป็นผู้พลัดถิ่นภายในประเทศเราไม่ได้แยกแยะ เรื่องของชนชาติอยู่แล้วนะคะก็สามารถเข้าไปพูดคุยกับเขาแล้วฟื้นฟูจิตใจซึ่งอย่างที่ปุ่นบอกว่าคือเราเข้าใจเขาเพราะเราก็อยู่ในสภาพที่ เรียกว่าก็เจอในสิ่งที่เหมือน